เสียงไซเรนแจ้งเตือนดังไปทั่วเมือง รถถังออกมาลาดตระเวนบนถนน นี่เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบประจำปีHanKuangของไต้หวัน รถถังได้ลาดตระเวนไปบนถนนในช่วงเช้าตรู่ เหล่าทหารฝึกซ้อมการพรางตัว รถบรรทุกอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ นี่คือภาพการซ้อมรบHanKuang เพื่อรับมือหากเกิดความขัดแย้งกับจีน การซ้อมรบในระยะ 5 วันจะเกิดขึ้นร่วมกับกองกำลังป้องกันพลเรือนหวานอัน โดยมีการฝึกซ้อมปฏิบัติการรถหุ้มเกราะ รถบรรทุกปืนใหญ่ และจัดตำแหน่งยุทธวิธีพรางตัว รวมไปถึงจำลองสถานการณ์หากถูกจีนบุกโจมตี ซึ่งได้มีการซ้อมรบและทดสอบการส่งสัญญาณเตือนภัยทางโทรศัพท์ ในเวลาต่อมาทางการไต้หวันประกาศลดระดับการซ้อมรบในสัปดาห์นี้ รวมไปถึงยกเลิกการซ้อมรบเครื่องบินขับไล่ เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าไต้หวันจะเผชิญกับไต้ฝุ่นแคมี ซึ่งอาจจะทำให้เกิดลมแรงและฝนตกหนักหลังจากนี้